ประติมากรรมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือองค์นารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราช ใครมีก็เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจวาสนาบารมีสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน เงินทองและบริวารทั้งหลาย ถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้ เห็นแล้วคงคุ้นๆนะครับ มันเหมือนกันกับที่ มีผ้ายันผืนหนึ่งที่บ้านพระอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะรูปขึ้นให้ดูนะซึ่งผมเคยนำมาออกในรายการ ให้แฟนๆรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิได้รับชมกันแล้ว ซึ่งผ้ายันอันนั้นเนี่ยที่วาดออกมานั้นอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา อาจารย์เขียนยันชื่อดังเป็นคนเขียนให้ผม ท่านผู้ชมครับถ้าเราจะกล่าวถึงความเชื่อและความศรัทธาแล้ว ทุกคนก็มีแต่ความเชื่อความศรัทธาที่เหมือนกันและแตกต่างกันตามแต่จะได้พบเจอเหตุการณ์หรือมีประสบการณ์อันใดมาประเทศไทยของเรานั้น คนส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา คือนับถือพระพุทธเจ้าเป็น สิ่งที่สูงสุดมีพระธรรมคำสอนที่สืบทอดโดยพระสงฆ์ หลายท่านมีหลวงพ่อหรือพระเกจิอาจารย์ที่เคารพศรัทธาอยู่ในใจ หรือกระทั่งนำมาห้อยคอนำติดตัวไปไหนด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต แต่เราก็ยังจะปฏิเสธไม่ได้ท่านผู้ชมครับที่หลายคนยังต้องมีเทพในศาสนาพราหมณ์ หรือฮินดู เน้นเรื่องการสวดเพื่อขอพรจากองค์เทพผู้มีฤทธานุภาพ และเชื่อกันว่าได้ไหว้รับและหลายคนพบความสำเร็จสมหวังกันมาไม่น้อย เลยเป็นที่มาของการนิยมให้นำมาบูชามากมายและบรรดามหาเทพ ผู้ที่เป็นใหญ่สูงสุดในศาสนาพราหมณ์และฮินดู ประกอบด้วยมหาเทพอยู่3องค์คือ พระพรหมพระนารายณ์และพระอิศวร ผลงานดังกล่าวอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียมประธานดำเนินการแห่ง Artmulet จัดทำโดยมีแบบยันมหารวยของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาขนาด 3x3 เมตร เป็นต้นแบบอันนำไปสู่การรังสรรค์ผลงานประติมากรรมนารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราชโดย Artmulet และถือได้ว่าเป็นผลงานประติมากรรมในครั้งนี้ มีความงดงามอลังการมาก เป็นที่น่าอัศจรรย์ รายละเอียดที่ดูอ่อนช้อยแต่แฝงด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยาย ทั้งหมดนี้เพื่อมอบให้เป็นมรดกอันล้ำค่าสืบทอดไปยังลูกหลานเพื่อเป็นเครื่องเจริญสติ ในการสร้างคุณงามความดีทั้งหลายและเพื่อฝากไว้ เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทย สืบไป
ก็มีหัวใจยันอันนี้นะฮะซึ่งเขียนให้ครอบครัว คุณสนธินะครับซึ่งเป็นผืนผ้ายันขนาด3 เมตรคูณ3 เมตรนะฮะตรงกลางตรงหัวใจยันนะฮะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑ แล้วก็มี นาคปลก ซึ่ง ไม่มีอยู่ในสารบบที่เขาเคยทำกันมานะนี่อาจารย์ทำขึ้นมาเพื่อให้ครบ องค์เทพ ที่คนไทย มีความเชื่อความศรัทธา มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคก็มีลูกหลานขององค์พญานาคเนี่ยจำนวนมากที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาค เพราะว่าในสถานที่มงคลต่างๆ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของทั่ว ประเทศไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นศาลาหรือทางเข้าวัดต่างๆหรือเข้าสถานที่ ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆล้วนแล้วแต่จะมีองค์พญานาคนะฮะ และบางที่ก็มีพญาครุฑด้วยนะแล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ของ แผ่นดินเรานะก็คือคนไทย ถือว่ามีอำนาจ ที่ยิ่งใหญ่นะฮะส่วนพระนารายณ์เนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่ตามตำราเนี่ยถือว่า เป็นที่สุดขององค์เทพแล้วนะ ก็ได้มารวมกันถือว่าเป็นสามสุดยอดองค์เทพ ที่ คนไทยมีความเชื่อมีความเคารพนับถือนะ ซึ่งอาจารย์ก็เอามาเป็นหัวใจยัน ให้กับทางครอบครัวคุณสนธินะครับ
ท่านผู้ชมครับพอหลังจากนั้นแล้วอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียมจาก Artmulet ผู้ที่รังสรรค์ผลงานประติมากรรมแห่งศรัทธาก็ได้มา เห็นมหายันรวยซึ่งเป็นยันที่อาจารย์ไพโรจน์ ได้เขียนเอาไว้ให้ผมก็เลยเกิดความสนใจ และขอคำปรึกษา ที่จะจัดสร้างผลงานประติมากรรมแห่งศรัทธานารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราชขึ้นมา ท่านอาจารย์ธนทัศน์คือใคร ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เขาคือคนที่หลายปีก่อนนำประติมากรรมพญาสุบรรณศรีธันดรมา มอบให้ผมเพื่อเป็นการตอบแทนที่ผมได้ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการจัดสร้างรูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี รวมทั้งการจัดสร้างที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมและสถานปฏิบัติธรรมที่วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เมื่อ 9 ปีก่อนตั้งแต่สมัยที่ พวกเรายังทำโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมชื่อ ASTV
ผมอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียมนะครับ ประธานดำเนินงานของเพจ Artmulet แล้วก็เป็น คอลัมน์ ศิลปะแห่งศรัทธานะครับ
คืองานจัดสร้างงานประติมากรรมของทาง Artmulet เนี่ยนะครับ Artmulet เนี่ย เรา เป็นผู้จัดสร้างผลงานประติมากรรมแห่งศรัทธา เพื่อฝากไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของแผ่นดินอันนี้เป็นคติในการจัดสร้างงานของ Artmulet นะครับ ทางวัดขุนอินทประมูลเนี่ยโดย ผมอาจารย์รังสรรค์แล้วก็ท่านพระครูเนี่ย เรามีการสร้างครุฑซึ่งเป็นตัวแทนของผู้มีความกตัญญูผู้ มีความมานะบากบั่นอดทนนะครับซึ่งอันเนี้ยมันไปเหมาะมันไปตรงกับบุคลิก character ของคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่งคุณสนธิเนี่ยเขามีอะไรที่ เป็นผู้ที่มีความ รักชาติบ้านเมืองมากถือว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูนะครับแล้วก็คุณสนธิเนี่ย ก็เป็นผู้ที่ มีความอดทนอดกลั้นในการที่จะทำอะไรเนี่ยก็บากบั่นฝ่าฟันทุกอย่างจน ทำ ทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมาย ก็ไปตรงกับ พญาสุบรรณศรีธันดร นะเราก็ด้วยคติอันเนี้ยด้วย ความคิดอันเนี้ยเราก็ได้เอา พญาสุบรรณศรีธันดรไปมอบให้คุณสนธิลิ้มทองกุล ไปเจอคุณสนธินะครับกับคุณจิตตนาถลิ้มทองกุลซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยก็ได้ให้ผมดู ยัน อันหนึ่งนะครับซึ่งในยันนั้นเนี่ย เป็นยันที่อาจารย์ไพโรจน์ได้เขียนไว้นะครับ เป็นยันที่มีตรงกลางยันเนี่ย มี นารายณ์ทรงสุบรรณ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นอนันตนาคราช นะฮะ ซึ่ง อันเนี้ยทำให้ผมประหลาดใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นนะครับพระนารายณ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมี นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่บูชาพระนารายณ์เนี่ยก็จะได้เรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ รวมทั้ง เป็นศูนย์รวมจิตใจ นะครับก็คือเรียกว่าได้ครองใจคนนะครับนะการบูชาพระนารายณ์ก็จะได้ครองใจคนด้วย ส่วนพญาสุบรรณเนี่ยหรือว่าครุฑเนี่ยก็เป็น พาหนะของพระนารายณ์นะครับครุฑหรือพญาสุบรรณเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่บูชาพญาสุบรรณหรือ ครุฑเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของทรัพย์อำนาจ นะครับทรัพย์สินเพราะว่าครุฑเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจมากนะครับมีฤทธิ์มีอำนาจมาก ใครที่บูชาครุฑก็จะได้เรื่องของ อำนาจนะครับแล้วก็ได้เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะว่าถือว่าพญาครุฑเนี่ยก็เป็นราชาของ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับ ส่วนอนันตนาคราชเนี่ย ถือว่าเป็นนาคที่สูงที่สุดถือว่าเป็นราชาของนาคนะครับเป็นนาคที่ถือว่าเป็นที่สุดของนาคแล้ว พญาอนันตนาคราชเนี่ยเป็นนาคที่มีคุณธรรมนะครับเป็นพญานาคที่มีคุณธรรม แล้วก็ เป็นผู้ที่ดูแลพระนารายณ์เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์มา เรารู้กันอยู่ว่านาคเนี่ยนะครับ เป็น ตัวแทนของโชคลาภนะครับคนที่บูชานาคเนี่ยจะมีกลุ่มที่เขาบูชานาคนะครับ เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินคารทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้าง นารายณ์ ให้มีครุฑและมีนาคซึ่งมีอนันตนาคราชอยู่ด้วยร่วมกันเนี่ย ก็จะอยู่ร่วมกันได้ด้วยหน้าที่นะครับถือว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับโดยที่มีองค์พระนารายณ์เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจคือมี ครุฑทำหน้าที่เป็นพาหนะและมีนาคเนี่ยทำหน้าที่เป็น บัลลังก์ให้พระนารายณ์ก็อยู่ร่วมกันไปนะครับสันติสุขก็จะเกิด สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ผมได้คุยกับทางคุณสนธิแล้วก็คุณจิตนาถว่าถ้าเราจะทำ เราก็จะทำอย่างนี้แล้วเราก็จะ ให้ชื่อ นารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราช เพราะฉะนั้นการบูชานารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราชเนี่ยถือว่าได้ครบเลยหนึ่งได้ครองใจคนได้อำนาจวาสนาบารมีนะครับได้ทรัพย์ สินคารนะครับ ได้เรื่องของโชคลาภ นะเพราะนั้นมีครบทั้ง3องค์เรียกว่า บูชา1ได้ถึง3นะครับ เพราะนั้นงานอันเนี้ยจึงถือเป็น ประติมากรรมชั้นสูงแล้วเป็นเรื่องของ การสร้าง งานเพื่อให้คนได้นำไปสักการะบูชาเพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลสืบต่อเนื่องกันไปไม่มีที่สิ้นสุด
ท่านผู้ชมครับสำหรับประติมากรรมนารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราชนั้น จะมีพิธีพุทธามหาภิเษกมหาพุทธาภิเษกและ พิธีเทวาภิเษกณอุโบสถวัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง ซึ่งรายได้จะนำไปร่วมจัดสร้างที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมและศาลาอเนกประสงค์วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง และทำบุญสำหรับท่านที่มีความศรัทธา ต้องการเก็บสะสมงานประติมากรรมนารายณ์ทรงสุบรรณอนันตนาคราชในครั้งนี้ ท่านผู้ชมสามารถเลือกสั่งจองได้ตามรายการต่างๆ ซึ่งจัดเอาไว้5รายการดังนี้ ขนาดความสูง27นิ้วรวมฐานไม้ฐานถึงปลายเศียรพญาอนันตนาคราช25นิ้ว นะฮะท่านผู้ชมครับสูง27นิ้ว ถึงปลายเศียรนะฮะพญาอนันตนาคราช25นิ้ว ขนาดความสูง14นิ้ว ฐานถึงปลายเศียรพญาอนันตนาคราช12นิ้ว เหรียญห้อยคอขนาดใหญ่ ความสูงประมาณ 4.99 เซนติเมตร สามารถปรับตั้งหน้ารถได้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เหรียญห้อยคอขนาดเล็กความสูง 2.9 เซนติเมตร นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผ้ายันขนาด A4 ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับเปิดให้จองพร้อมกันในวันที่ 4 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 9:59 น.เป็นต้นไป และสามารถจัดส่งให้ได้ภายในเดือนธันวาคม 2566 เป็นต้นไป ทุกรายการจัดทำตามยอดสั่งจองเท่านั้น นะฮะ ท่านที่สนใจด้วยการสั่งจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ติดต่อได้ที่ Facebook Inbox Artmulet Facebook Inbox Artmulet Official IG Artmulet Line ID Artmulet เว็บไซต์ www.artmulet.com และที่วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์ครับท่านผู้ชม 092 5577 511 อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมโทรศัพท์ 092 5577 511 ท่านผู้ชมครับ จะสั่งทำตามที่สั่งจองมา นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่มีหาไม่ได้แล้วครับ งานประติมากรรมครั้งนี้เป็นงานที่ละเอียดมาก ผมดูผมยังชอบเลยนะครับ นี่คือพญาครุฑนะฮะ นี่คือ พญาอนันตนาคราชนะฮะ และนี่คือองค์นารายณ์ทรงครุฑ ประติมากรรมแบบนี้ ผมไม่เคยเห็น เพิ่งจะเห็นนี่เป็นครั้งแรก เพราะธรรมดาครุฑกับนาคนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ถูกกัน แต่ไม่ใช่ละ อยู่ด้วยกัน รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน และมาดูแลปกป้องพระนารายณ์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ เชิญเลยกันนะครับอย่าช้า นะครับวันที่ 4 นี้ อีกไม่กี่วันเอง ก็เริ่มสั่งจองได้แล้ว ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ